สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทาง โดยรถเมล์สายปอ 33 นะครับ จากที่เริ่มต้นจาก รถเมล์สายนี้เริ่มต้นจากเทเวศร์นะครับ ก็จะสิ้นสุดที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ อันนี้ผมขึ้นจากแถว กรมชลประทานนะครับ ก็จะเริ่มมาเรื่อยๆก็ผ่าน 5 แยกปากเกร็ดนะครับ ผ่าน5แยก ปากเกร็ดแล้วก็จะตรงไปตามถนนติวานนท์นะครับ ซึ่งเป็น เส้นทางที่ตรงไปสะพานนวลชวีก็ขึ้นสะพาน นนทบุรีหรือสะพานนวลชวีนะครับ ก็จะข้ามแม่น้ำ เจ้าพระยาไปนะครับ ก็จะตรงไปถึงสี่แยก อะไรผมไม่แน่ใจนะครับ นะครับก็เป็นรถเมล์ปรับอากาศนะครับ ก็จะสบายเย็นสบายดี นะครับเนี่ยครับก็จะข้ามสี่แยกที่ลงจากสะพานนวลชวีก็จะไปเขาก็จะไปกลับรถนะครับ ไปกลับรถใต้สะพานแล้วก็วนกลับมาตรงสี่แยกนี้อีก แล้วก็ออกเบี่ยงออกทางซ้ายนะครับ ก็ จะเร็วจะช้าอยู่ที่สภาพการจราจรนะครับ ส่วนมากก็คนขับรถปอ 33 นี่ก็สไตล์วัยรุ่นนะครับ ถึงจะ ส่วนมากก็ มีอายุนะครับ แต่ว่าก็ขับรถสไตล์วัยรุ่นนะครับ การบริการก็สุภาพเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะออกซ้ายไปทางปทุมธานีนะครับ ก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆจนถึงแยกปทุมวิไลนะครับ แล้วก็นี่นะครับผมก็จะลงตรง ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนปทุมวิไลก็เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของปทุมธานีนะครับ แล้วก็จะเดินต่อไปอีกนิดหนึ่งผ่านโลตัสไปนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปศาลากลางจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็เดินไม่ไกลครับประมาณ1 กิโล ครับ เดินเลาะๆไปเรื่อยนะครับ เรียบข้างโลตัสไปนะครับ นี่ครับถึงศาลากลางแล้วครับก็จะเดินข้ามทางม้าลายไปนะครับ นี่ครับถึงเรียบร้อยครับ นี่คือศาลหลักเมืองจังหวัดปทุมธานี แล้วก็ศาลากลางจังหวัดปทุมธานีครับ ก็ใช้เวลาเดินทางไม่ถึง1 ชั่วโมงครับ